ห้า สี่ สาม สอง
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทดสอบประสิทธิภาพของ GRID CC Cushion ว่าจะกันน้ำได้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปลุยกันเลย
ตามมา
ยอดขึ้น
ตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
หนาวมาก
หนาว เอาอยู่ไหมครับ
ตลับเดียวเอาอยู่ค่ะ จะฤดูเทศกาลไหนเอาอยู่หมด
สองนิ้วเข้าไว้ครับ ซี ซี Cushion
ค่ะหลังจากที่เราไปลุยกันมาตะกี้นะคะ จะให้มาดูว่าหน้าเรายังคงสภาพเหมือนเดิมเลยนะ โดยใช้กลีบตลับนี้ค่ะ
ได้ปะ
โอ้ยเนี่ยจริงๆเลยเนี่ย
หลุดเลยแป้งมันดี
บอกแล้วถ้าหมดตลับนี้ซื้อให้เขาใหม่
โอ้ โอเคได้เลยเท่าไหร่หกร้อยเก้าสิบ
นี่ตอนนี้ตลับเดียวเอาอยู่จริงๆนะ วันนี้ต้องไปก่อนนะหนาวมากเลย
ไม่แพงไม่แพง หนาวมาก
I love it.